สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีชาวเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวอีสาน นางแมวปฏิภา พี่พาน้องมา กนหัวมันไปขายครับพี่น้อง อัปเดตจาก อุบลนะครับ อุบลอำเภอบุญทลีครับพี่น้องผม วันนี้วันที่สิบหก มกราคมหกเจ็ดนะครับ มื้อเช้าเอาแปลงเอาแปลงกันออกครับพี่น้องในหกล้อหนึ่งพอดีของเอา ที่นี่ก็มาเอาแปลงนี่ครับ ก็มาเอาของเอาอีกอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้องนี่กำลัง ขุดหัวครับพี่น้องผม ไปครับไปเบิ่งหัวมันกัน อ่าแปลงนี่อยากปลูกที่จักหน้อยครับพี่น้องผม นี่ฮะหัวก็สิประมาณนี้ นะครับดกอยู่ครับ ไข่ของเอาอยู่นี่ ดีอยู่พี่น้องผม นี่ ไข่อยู่นะครับ อ่าอัปเดตราคามันทั้งอุบลครับพี่น้องผมทั้งบุญทลิก อ่าสามบาทสิบตังค์นะครับ เมื่อนี้นะครับผม ขึ้นขึ้นลงลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะหัวมัน ได้การอยู่ครับผม นี่ฮะ ได้การครับได้การ ดกอยู่เลยพี่น้องนี่ นี่ครับ กับคูโบต้าสามหกนะครับ เนี่ยมามามานี่ตะตอทั้งนั้นเลยครับพี่น้องผม พูดพูดน่ะ เอาพี่น้อง นี่ฮะ โอ้ มึงแน่มึงแน่พี่น้องอุ้ย นี่ฮะ เอาคักคัก เอ้ย เป็นไหนพี่น้อง คุณนะกากซากเลยครับพี่น้องผม เอา ครับ คักอยู่คักอยู่พี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ อืมเป็นไงครับพี่น้องผม จังหวัดอุบลราชธานีครับ บุญทลีครับพี่น้อง มันอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ระยองเจ็ดสอง ระยองเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ทั้งนี้ครับพี่น้องผม จังแห้งพี่พี่ นี่ นี่ เฮ้ย พี่น้องพี่น้องหมานแล้วมือนี่หมานแล้ว นี่ครับ กากซากกีกซีกเลย นี่ครับพนักงาน พนักงานก็นั่งเขาห่มแดดครับพี่น้องผม มาพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเงานี่ งามคักอีหลี บอกว่าเด็ดครับพี่น้อง